เอยโยทุกคนสวัสดีครับผมเจษเอง วันนี้เราอยู่ที่เกม Brotato เช่นเคยฮะ วันนี้เราจะไปตะลุยของ Endless ของตัว Fishing Man กัน ลุยกันเลยดีกว่า โอเคจากครั้งที่แล้วเนาะ ซื้อปลาก่อนเลยฮะ ผมว่าตอนนี้ผมมีความคิดที่ว่าจะหนีไปเล่น ตัวของเจ้า ดาบโจร แต่ไม่รู้ว่าจะเจอมันหรือเปล่าเนี่ยสิ ตอนนี้ราคารีทีหนึ่งนี่ค่อนข้างที่จุกๆเลยนะเนี่ย โอ้ผมโคตรแรงเลยนี่หว่า ทุกคนดู damage ผมดิ โคตรแรงเลยนี่หว่า700กว่าเลยนะฮะ ตอนนี้ผมมีปลาเท่าไหร่แล้ววะปลาอยู่80ตัว ตอนเนี้ยหลังจากที่เข้า wave ตัวของ Endless แล้วอ่ะ ก็บอกว่า Material ของเราจะจบเธอจะ increase 5% ทุกๆครั้ง แล้วก็หลังจาก wave 20 จะถูกลดลงไอ้นี่แทนนะ ลดลง 20% แทน แย่เนาะ ตอนนี้คนตกปลาเราจะเริ่มมีรายได้เข้ามาค่อนข้างน้อยแล้ว มันจะเริ่มแย่แล้วฮะ ตอนนี้การเงินเราค่อนข้างย่ำแย่แล้ว เราต้องรีบเปลี่ยนไปเล่นมีดโจรได้แล้วนะเนี่ย ถ้าเกิดอยากจะมีตังค์ใช้นะ เพราะตอนนี้ตังค์มันก็ drop จากมอนลดลงถึง 50% ด้วย แถม Harvesting ที่เรากินมาตั้งแต่ช่วงแรกก็จะถูกลดลงด้วยฮะ ทำให้เราค่อนข้างที่จะจนมากๆเลยนะ แต่หอกมันก็ดีนะ คิดหนักอยู่ฮะว่า จะไปเพิ่มอะไรมันยังไงดีอะหอก ถ้าเกิดมาก็จะเปลี่ยนแล้วกัน แถมราคาไอ้เจ้านี้มันโอ้นี่ไง ราคาการรีต่อครั้งนี่มันหนักหน่วงซะเหลือเกินนะ70เนี่ย การรีแต่ละครั้งเนี่ยหนักหน่วงเหลือเกิน ผมไม่รู้ว่าเราจะไปได้สัก wave ที่เท่าไหร่อ่ะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะไม่เกิน30อ่ะ เพราะถ้าเกิดการเงินเรามันยัง อร่อยอยู่แบบเนี้ย คิดว่าไปได้ไม่น่าไกลมากฮะ แถมกระต่ายการฟรีโลผมไม่เจอสักตัวเลยดิ ทำให้การรีแต่ละครั้งนี่มันจะปวดเหลือเกินฮะ เว็บหลังเราจะไม่ค่อยมีปลาใช้กันแล้วดิ โอ้ย แทงมันไปลูก แต่ตอนนี้ชีวิตเราใช้สบายๆนะ หอกมันรัศมีไกลมากเลย ตอนนี้คีผมมันเดินทางมาถึง 45% แล้วอะ ทำให้โอกาสการติดคีมันนะ มันต้องเพิ่มคีหน่อยครับ เพราะเราได้ตัว Hunting มาแล้ว เราจะได้มีตังค์ใช้เยอะๆกันหน่อย โอ้ มอนเยอะนะ น่าถ้าเกิดมีมีดโจรมาด้วยเนี่ยจะ happy มากเลย อู้ แต่ damage มันแรงมากเลยนะเนี่ย ไอ้เจ้าพวกนี้เนี่ย สงสัยต้องไปหา Attack Speed เพิ่มแล้วฮะ Turret ไม่เอาฮะ อยากได้ Attack Speed อะ ขี้ได้นะเอาขี้มาก็ได้ ตอนนี้เดี๋ยวในซีมันทำ wave หนึ่งได้ที่ wave ละ100เนาะ อ่ะปลามา อ่ะเพิ่มอันนี้เยอะโอเคสีแดงมา2อันแล้ว อู้ว้าวรถแดงจะครบแล้วฮะเนี่ย มันจะทำให้เราลำบากใจในการที่จะเปลี่ยนด้วยดิ เริ่มลำบากใจแล้วสิ ปลามาน้อยมากเลยอ่ะไม่ใช่ปลามาน้อยหรอกตังไม่มีที่จะกดซื้อเหยื่อล่อดิ เหยื่อล่อสมัยนี้มันแพงแพงมันไม่ได้แพงที่เหยื่อนะเป็นแพงเพราะรีร้านค้านี่แหละฮะ ขอร้องเถอะท่านเทพกระต่ายมาให้ผม reroll ฟรีสักทีเถอะ ว่าแต่เกมนี้เราไม่เจอเนาะตั้งแต่เรา roll ตั้งแต่ตอนแรกๆมาเราไม่เจอไอ้เจ้าตัวกระต่ายฟรี roll เลย นักตกปลาผมชีวิตช่างเงียบเหงา เศร้าเหลือเกิน โอ้ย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  ไอ้เจ้าตัว hunting เรามันได้ตาละ100เนาะ ถือว่าโอเคอยู่อะ โอกาสแค่33% อะโอ้จะตายแล้วนะเนี่ย ดูเลือดหน่อยฮะ เกือบตายเนี่ย ว้าว ไม่เอาครับ มา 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 ดูเลือด harvesting เรามันไอ้นี่อยู่แล้วอะมันแย่แล้ว เอาครับ พอแล้วโอ้โหมันรีร้อยเลย จนชีวิตคนตกปลา ตอนนี้ค่า lifesteal มันอยู่ที่38โอเค เหมือนครั้งแล้วรู้สึกว่ามันไม่พอเลยน่าจะเป็นตัว attack speed นะในการของรอบการโจมตีของมันอะน่าจะต่ำอะเดี๋ยวผมต้องไปหา attack speed เพิ่มแล้ว ตอนนี้มันตีออกวีละ1เนาะโอเคต้องไปหา attack speed ให้เขาเพิ่มหน่อย ตอนนี้มันติดคี200นะเนี่ยไม่ใช่200สิให้ถึง 2,000 เลยฮะ แรงสุดๆไปเลย แต่ก็ไม่อยากคิดภาพถ้าเกิดเล่นมีดเล็กมามันจะรอดไหม เพราะดูจำนวนมอนดิ แต่มันก็น่าสนใจนะการเล่นมีดเล็กเนี่ยจะทำให้เรามีเงินใช้เหลือๆเลย เดี๋ยวผมต้องไปหามีดเล็กแล้ววะ ยังไงก็อยากได้อยู่ดีนะ ไปทำให้การเงินเรามันหายห่วงไปเลย โอ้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 ยโอ้ยเจ็บ อึ๊บ attack speed อู้ระเบิดฮะ ก้ามปูก้ามเอาสิ ตอนนี้บอสฮะแทงแป๊บๆก็ตายแล้วบอสเนี่ยบางๆอ่ะบอสอ่ะ ตอนนี้เราได้แทงระเบิดไปแล้วฮะ โอกาส 20% เองเนาะใช่ปะ ใช่โอกาส 20% ที่จะแทงแล้วก็ deal damage เนาะ มันคิดตาม melee ที่เรามีนะแต่ melee เรามันน้อยอ่ะ แต่เอามาแค่เอฟเฟกต์ระเบิดก็พอละ มันช่วยได้เยอะอยู่ ตุ้ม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  มอนเริ่มตีแรงมากเลยนะเนี่ยเลือดผมมันโดนแค่ฮิต2ฮิตเนี่ยก็หน้ามืดแล้วเนี่ย แล้วผมเหลือต่ำกว่า 50% แล้วเนี่ย เกินตอนนี้มันเกิน 50% ขึ้นไปแล้วอยากลงไปเก็บตังค์จัง เดินฝ่ามอนไม่ใช่เรื่องดีเลย ปิ้ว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 แต่ใครเล่ามันจะหลบได้หมดนะทุกคนดู projectile ขนาดนี้ใครเล่ามันจะหลบได้หมดหรอวะ ด่านแรกๆนี้ไม่บอกเลยว่าไม่ต้องหลบอ่ะยังไงก็โดนอยู่แล้วอ่ะมันอยู่ที่ว่าจะโดนน้อยหรือโดนมากอ่ะ ไม่เอาไม่เอา ไม่เอา ไล่ติวได้ฮะ ต้นไม้มา ต้นไม้มันเอามันมาก็เอามันมาหลายรอบแล้ว ปลามาเยอะๆเลยปลา ลุย ทิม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 เข้ามาให้หมด ไอ้พวกปลาหมอคางดำ แล้วแบบผมจะ 3,000 แล้วดิเมื่อกี้อันไหนมันแทงขึ้นเกือบ 2,700 เลยวะ ชิ้นไหนกันนะ ไม่แน่ใจฮะหรือว่าผมน่าจะดูผิดไป ตอนนี้มันอยู่ที่ 2,300 อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ทิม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  โอ้ปลามันเยอะมากเลยเนี่ย ผมว่าผมต้องใช้ ตัวช่วยเล็กๆน้อยๆหน่อยละ เพราะตอนนี้ผมอยากจะได้ตัวของมีดมากเลยทำให้ผมมีเงินใช้นะ แต่หาไม่เจอเลยเนี่ยสิตั้งแต่เล่นมายังไม่เจอไอ้เจ้าชิ้นนั้นเลยไอ้เจ้า Thief Dagger เจ้าตัวมีดโจร โอ้เกือบตายพ่อแม่พี่น้อง แมวลักกี้เอาเถอะ อ่ะผมขอใช้ตัวช่วยหน่อยแล้วกันเอามาหน่อยฮะ ขอมีดหน่อย มีดไปเท่าไหร่ โอเค เนี่ยกระต่ายฟีโรมอยากได้มากเลย เอาหน่อยแล้วกัน พอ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 ละ แย่ได้มีไปแล้ว <laughs> ด้วยความช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ แล้วเราได้ตังค์หน่อยฮะ ขอหน่อยเถอะ ตอนแรกก็กะจะเล่นไอ้เจ้ามีดตัวนี้แต่ทีแรกแหละแต่มันไม่มาเลยเนี่ยสิ เราต้องใช้ตัวช่วยนิดๆหน่อยๆแล้วฮะ นี่แหละเราจะเข้าไปถูไถกับมอนแล้วฮะ โอกาสเปอร์เซ็นต์การตายเราจะสูงมากเลยตอนเนี้ย โอ้โห อือตาย ไม่น่าเปลี่ยนเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ได้เป็นตัวของเหยื่อล่อมาฮะ ได้ตัวของ Heal Regeneration มา 3 แล้วก็ ตัวของ Loot Area เนาะจะปรากฏขึ้น ในของ wave 2 wave ถัดไป โอเค เป็นของล่อ monster ให้ออกมาเนาะ โอเค ในของตัวเอเลก็มีแค่นี้แหละ เป็นคลิปสั้นๆเอง เพราะแบบตายมาก ผมจริงๆ ผมไม่น่าเปลี่ยนมีดนี้เลย น่าจะถือหอกต่อไป น่าจะไปถึง wave 30 ตามความคาดหวังก็ได้อยู่ แต่ก็นะ ได้เท่านี้แหละครับสำหรับวันนี้ก็มาสั้นๆแล้วครับ ไปละ บาย